ส
ได้ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์จันทวีจันตคามนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
แรงในตารางอาจารย์คือ เข้าดีแทมมาละดิบัดนี้นี่ วันที่หนึ่งเดือนสิบนะคะนี่ แต่ว่าแอดบ่ได้ลงคลิปงวดที่แล้วจังหวะที่มันบ่ตรงเนาะอาจารย์ก็เลย เอ้า เพราะว่าอาจารย์เพิ่นทำงานเนาะค่ะอาจารย์ทำงานก็สิว่างช่วงเที่ยงเนาะอาจารย์เที่ยงก็สิกินกินข้าวก่อนก็สิเที่ยงกว่าๆพุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์อาจารย์ยังสิว่างก็เลย เพิ่นสิพักผ่อนแหน่จั่งซี้นะคะจังหวะถามดูๆเอา ถามบ่อยๆเนาะค่ะ เจ็ดหนึ่งห้า เลขในตารางงวดที่แล้วเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์สองหกเข้าที่ห้าหกหกห้าเนาะในตารางไหม เห็นไหมคะ
ครับ
จับเอา แล้วก็
โอ้
เลขจับ
ไปไปคิดว่าหกถึงมาอีก
เนาะ
หกมันขยันนะ
<laughs> ขยันเนาะอาจารย์เนาะก็มาดูดูค่ะ
หกคือขยัน เออ
จ้ะ มาที่ในตารางเอามานี่งวดต่อไปเอาเลยเนาะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์สิไปทำงานต่อค่ะ
ครับ
เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเด้อค่ะขออนุญาตเขียนก่อนนะคะอาจารย์ทวี จันตคามนะคะ
ครับ
งวดอ่าวันที่หนึ่งเอ้ยสิบหกสนอก สิบหกตุลาคมหกเจ็ดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวาดตารางก่อนนะคะตาราง คันแม่นจังใดก็เบิ่งในตารางเป็นหลักก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ทำเองซื้อเองเนาะอาจารย์เนาะ
ทำเองซื้อเองมา ตลอดนะ
ตัวเลขก็เป็นธรรมดาเนาะอาจารย์ งวดใดได้มากก็ได้มากอยู่ <laughs> แม่นบ่อาจารย์กันเขาเบิ้ลๆเนี่ยเว้ย
ครับ ว่า ว่า เดี๋ยวบ้านมาซื้อกันไอ้ซื้อครับบ่คิดว่าหกสิมานะ
จ้ะเป็นตัวกันบ่ค่ะอาจารย์
หกกับห้า ครับ
เพราะว่าเพิ่นมาดูแล้วเนาะมาบ่อยแล้วแม่นบ่
โอ้มาจนแต่ หกศูนย์หกหกหกสองอ่า
ค่ะ คิดว่าสิบ่มาอีกแม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
หกศูนย์สองหกหกสองแล้วก็งวดนี้ก็ หกหกห้าเนาะค่ะ
เออ ผมว่าที่ที่บ้านมาผมก็เสียดายครับผิดแต้มเดียวสามตัว ผมก็เจ็ดหกห้า
ที่งวดใดอาจารย์งวดเลขหยังก่อ
วันที่ผ่านมาครับงวด
อืม
หกหกห้านี่แหละ
ค่ะ ก็เสียดายก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะตามงวดใหม่
อืม
มันก็มีเวลาได้ก็ได้หลายอยู่ค่ะอาจารย์ก็ได้
ไปเสียดายมันบ่ได้ครับแม่นอยู่ไปเสียดายมันบ่ได้ครับมัน ไอ้นี่
วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างมีหยังแน่อาจารย์
แปดร่องหาครับเด่นแปดร่องหา
นะคะ แปดนะคะล่องหา ค่ะ แล้วก็ สองตัวจับคู่มีอย่างแน่ค่ะอาจารย์
สองตัวมีหกชุดครับ
ค่ะ
แปดเก้าครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลืมเลขในตารางบ่ทันได้ถามกันอยู่โอ้ยเนาะ เลขในตารางแถบบนมีอย่างแน่ค่ะ
ศูนย์สี่เก้าครับ
มีศูนย์นะคะมีสี่มีเก้านะคะ แล้วก็ แถวล่างค่ะอาจารย์
สามแปดห้าครับ
มีสามแล้วก็มีแปดมีห้าเนาะค่ะ อืม
ครับ
บัดนี้จับคู่สองตัวค่ะ
แปดเก้าครับ
แปดเก้าอ่ะ ตัวที่สองค่ะ
แปดสามครับ
แปดสามค่ะ
แปดห้าครับ
แปดห้าค่ะ
เก้าสี่ครับ
เก้าสี่ค่ะ
เก้าสามครับ
เก้าสามค่ะ
เก้าศูนย์ครับ
เก้าศูนย์ค่ะ สามตัวค่ะอาจารย์
ครับสองตัว สามสามตัวมีหกชุดครับ
ค่ะ
ห้าเก้าสามครับ
ห้าเก้าสามค่ะ
สี่แปดศูนย์ครับ
สี่แปดศูนย์ค่ะ
สี่แปดสามครับ
สี่แปดสามค่ะ
เก้าศูนย์สามครับ
เก้าศูนย์สามค่ะ
สามศูนย์ห้าครับ
สามศูนย์ห้าค่ะ
ห้าศูนย์ห้าครับเอ้ยสี่สี่ศูนย์ห้าครับ
สี่ศูนย์ห้าค่ะ
ครับ
หกหกชุดเนาะอาจารย์เนาะ
หกชุดครับ
จ้ะ เอาปานนี้สิไปตัวเน้นเนาะค่ะ
ตัวเน้น
แปด เดี๋ยวนะค่ะตัววิ่งเลขวิ่งคือแปดกับห้านี่คือเน้นที่แปดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
วิ่งแปดเด้อมัน นี่ค่ะเลขวิ่ง แล้วก็สองตัว เน้นตัวใดค่ะ
สองตัวเน้นเน้นอยู่สามชุดครับ
ค่ะ
แปดสามครับ
เน้นที่แปดสาม ค่ะ
แปดห้าครับ
แปดห้าค่ะ
เก้าสามครับ
เก้าสามค่ะ
ครับผม
สามตัวเลยค่ะอาจารย์
สามตัวก็เน้นอยู่สามชุดครับ
ค่ะ
ห้าเก้าสามครับ
ห้าเก้าสาม
สี่แปดสามครับ
สี่แปดสามค่ะ
สามศูนย์ห้าครับ
สามศูนย์ห้าค่ะอันนี้คือ
ครับ
ตัวเน้นของอาจารย์ทวีเนาะค่ะ ที่
ครับ
ทำเองซื้อเองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ทำเองซื้อเองเด้อเบิร์นมาบ่ซื้อดิ เนี่ยค่ะ แนวทางตัวเลขของอาจารย์ทวีจันทคามงวด สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี่ ในตารางก็มี ศูนย์ สี่ เก้า สาม แปด ห้า นะคะ วิ่งก็มี แปดมี
ครับ
ห้า เน้นที่ แปด นะคะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
บนล่างได้เขียนให้เพิ่นก่อนเนาะ วิ่งบนล่างนะคะ บนบวกล่างนะคะ เอาเลขวิ่ง นี่ค่ะ เน้นที่แปดเนาะงวดนี้ แปดห้า
ครับ
เน้นตัวเน้นของอาจารย์สองตัวก็มี โอ้เดี๋ยวก่อน <laughs> สองตัวมีแปดเก้า แปดสาม แปดห้า เก้าสี่ เก้าสามเก้าศูนย์นะคะ
ครับ
เน้นที่แปดสามแปดห้า
ครับ
กับเก้าสามถึกบ่อาจารย์ถึกเนาะ
ครับ ถูกครับ
บัดนี้เลขสามตัวแล้วค่ะสามตัวมีห้าเก้าสาม สี่แปดศูนย์ สี่แปดสาม เก้าศูนย์สาม สามศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าเนาะค่ะก็เน้นที่ห้าเก้าสามแล้วก็เน้นที่สี่แปดสามแล้วก็เน้นที่สามศูนย์ห้าเด้อค่ะพี่ตัวเน้นแต่ว่าบางครั้งตัวบ่เน้นก็มาคือกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
จ้ะก็ใช้พิจารณาเอาเนาะค่ะบางครั้งที่อาจารย์คันบ่ชอบที่อาจารย์จับให้เนาะค่ะก็จับเอาอยู่ในตารางนี่เนาะค่ะซึ่งในตารางนี่ส่วนส่วนมากก็บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะบ่ค่อยพลาดงวดที่แล้วก็เข้าที่หกห้ามันอยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขห้าเนาะค่ะงวดที่แล้วเนี่ยเลขเก้ากับเลขห้าเข้าอยู่ตรงนี้เนาะค่ะอ่าเสร็จละใบเก่าอ๋อใบเก่าบ่ได้เอามาเนาะค่ะนี่ค่ะของเดิมให้เบิ่งของเดิมก่อนเนาะค่ะนี่งวดที่หนึ่งเดือนสิบนี่ค่ะวันที่หนึ่งเดือนสิบเลขในตารางนี่อยู่ช่วงนี่ค่ะเลขห้ากับเลขหกอยู่นี่ไหมเนี่ยเลขห้าอยู่เทิงเลขล่างอยู่หกเนาะค่ะเลขหกอยู่ข้างล่างสนอกโอ้ยจะมันเว้าจังไดเนาะเว้าผิดเว้าถูกขออภัยด้วยค่ะเลขห้าอยู่ตารางแถวบนเลขหกอยู่แถวล่างเนาะค่ะออกหกห้าออกหกห้าบัดนี้ช่วงจุดนี่ก็คือเก้ากับห้าเนาะค่ะเก้าอยู่บนห้าอยู่ล่างก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะหาชอบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสูตรคำนวณของอาจารย์ทวีนะคะกับบ่แม่นว่าเฮ็ดอาจารย์เลยทำเองซื้อเองนี่ค่ะบ่ได้ว่าให้อันนั้นดิงวดบางหันก็ได้อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ได้อยู่ครับ ได้ทุน
จ้ะ
วันที่ผ่านมาได้ทุนครับ
<laughs> เนาะตัวจับ
นั่นเป็นตัวตัวที่บ่คิดว่าสิมาน่าซื้อติดด้วย
จ้ะแต่ว่าตัวจับบางครั้งของอาจารย์ทวีเพิ่นก็เข้าบางครั้งก็บ่เข้าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้เบิ่งอยู่ในตารางนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
จ้ะเอาอาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี เลยอาจารย์บัดนี้
ครับแต่เลขที่จับบ่ถูกใจก็จับปิ้นได้ครับในตารางผิดถูกบ่ว่ากันนะครับ มันเป็นการคำนวณนะ
จ้ะ ค่ะ
ครับ
เป็นการคำนวณเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
งวดที่ผ่านมาไผบ่ถูกอะเอาคืนครับงวดเนี่ย
นาน
เป็นกำลังใจ
จ้ะเป็นกำลังใจให้อาจารย์นำกัน
ครับผม อ่า
ใน เอฟ ซีนำเนาะค่ะจ้ะ
ครับ
สำหรับแนวทาง
ครับผม
ค่ะ เอา กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์สำหรับแนวทางเนาะค่ะแนวทางที่แบ่งปันใน
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวย กราบขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ การตามนี้เนาะค่ะแนวทางของอาจารย์ทวีจันทคามเป็นแนวทางคำนวณเนาะค่ะสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะแต่ที่แอดเห็นมานี่ ส่วนมากเลขในตารางของเพิ่นบ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ บ่ค่อยพลาดแต่ว่างวดก่อนนั่นงวดก่อนนั่นบ่มาก็บ่งวดก่อนนั่นบ่มาเด้อ เอฟ ซี งวดก่อนแต่ว่างวดก่อนๆผลของเพิ่นนี่เข้าติดๆกันมาหลายงวดก็คือเลขในตารางเนาะค่ะที่เพิ่นจับให้ก็มีเข้าหลายงวดอยู่ค่ะแต่ว่าบางงวด ก็สิบ่มา เนาะค่ะก็สิบ่บ่จับบ่ถูกแม่ค่ะอาจารย์ก็คือว่านั่นล่ะเนาะเพิ่นก็ จับเองซื้อเองเนาะค่ะเพิ่นก็ซื้ออยู่ในนี่เนาะค่ะจับเอาเองก็ได้อยู่ในตารางนี่เนาะตามที่เพิ่นเขียนมาให้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะทางช่องเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยแมเดอร์ค่ะ สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมันเฮงเฮงปังปังรวยรวยสู้ผู้สู้คนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ